นี่แหละครับสกูปี้ดูฝรั่งมันเรียกแม็กโทมิเนสกูปี้ดูมันเหมือนตัวละครเรื่องหนึ่งอะที่มันจะซุ่มซ่ามมากแม็กโทมิเนเป็นอย่างนั้นจริงนะแม้ตอนเนี้ยเป็นดาวซัลโวของแมนยูนะครับยิงไป7ลูกแล้วมั้ง เป็นคนที่โดนเปลี่ยนตัวและทำประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะเป็น sub ที่เป็น super sub แหละ เขาอยากเป็น super sub ไหมนักเตะส่วนใหญ่ไม่อยากเป็น super sub นักเตะส่วนใหญ่เขาก็มี passion อยากเป็นตัวจริงกันแต่บางคนเนี่ยอย่างแม็กโทมิเน่แม่งเหมาะจะเป็น sub ที่สุดเหมาะเป็น super sub ที่สุดเพราะว่าการที่เขาเล่นเป็นมิดฟิลด์เนี่ย เป็น box to box midfield เนี่ยทุกครั้งที่ลงมาเนี่ยเขาจะเห็นนะฮะมันคือมันดีไม่พออ่ะ เขาเล่นดีเขาตั้งใจนะแต่มันดีไม่พอจริงแม็กโทมิเน่แต่เป็น super sub ตอนที่ตัวเองฟิตร่างกายดีความเขาสูงความมั่นใจมีรักสโมสรเนี่ยเขาทำประตูได้บ่อยมากเป็นคนที่ finishing ดีนะครับยิงได้บ่อย ตั้งแต่ฤดูกาลอ่อนแล้วคือถ้าเขามีจังหวะอยู่หน้าประตูอ่ะเขายิงได้เยอะนะฮะแม็กโทมิเน่ นะเป็นคนที่ค่อนข้าง คือเรียกว่า รักสโมสรมากทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ชอบเขาก็เพราะไงเขาถึงเรียกสกูปี้ดูไงพลาดบ่อยๆตอนคาเซมิโร่เจ็บอย่างเงี้ยแบบคือฟอร์มแบบจะลุ่มร่วงดอนบางวันได้9เต็ม10เลย performance อีกวันหนึ่งได้6น้อยมากที่จะเห็นแม็กโทมิเนดี 2-3 นัดติดเต็มที่ก็2นัดนัดที่3ก็คือแบบ drop ไปนะได้8ได้8แล้วก็อีกนัดหนึ่ง4อะไรอย่างนี้เลยจะเป็นบ่อยมากต่างคาเซมิโร่เห็นไหมฮะคาเซมิโร่กลับมาชนะ3นัดติดเลยนะครับฟอร์มต่างกันมาก จะรู้จักแม็กโทมิเนดีขึ้นก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเขามอง โค้ชมองเขายังไง โซชานี่ก็ลูกรักเลยเป็นลูกรักโคตรลูกรักมูรินโญ่ด้วยแล้วไม่ใช่แค่นั้นแม็กโทมิเนก็คือเป็นลูกรักของเทนฮากด้วยนะฮะเขาพูดถึงเทนฮากไงก็บอกก่อนเทนฮากนะอีริกเทนฮากเนี่ยเป็นคนที่ demanding มีความต้องการสูงมาก แม็กโทมิเนบอกถึงว่านะเทนฮากอะใครมาสายและฟอร์ดมาสายโดนเห็นมาโดนปรับตังเลยใช่ไหมฮะคือเขาแบบเป็นโค้ช strict มากเขาถึงมีปัญหาซันโชไงเป็นคนที่ strict มากแล้วเราไปไหนเนี่ยเวลาทีมไปไหนต้องแต่งตัวแบบฟอร์มเดียวกันชุดเดียวกันตลอดเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเทนฮักแต่เทนฮักใส่ยูนิโคนะทุกคนไม่ใส่อาดิดาสกันนะเทนฮักจะใส่เสื้อหนาวยูนิโคตลอดเลยนะฮะ แต่ทำไมเขาอยากให้ทุกคนแต่งตัวเหมือนกันล่ะ มันคือทีมไง มันไม่ใช่ individual sport มันคือ team sport นะฮะมันถึงการที่เราแต่งตัวเหมือนกันไปไหนออกงานเนี่ยไม่มีใครแบบแต่งตัวแบบแตกต่างกันเนี่ย มันถึงสำหรับบางคนก็มุมมองแบบนึงแต่เทนฮักอะใช่มันทำให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันโซชาเนี่ยตอนเป็นโค้ชเนี่ย เป็นโค้ชที่แบบเป็นสายแบบปลอบประโลมเฮ้ยมึงทำดีแล้วมึงเฮ้ยมึงสู้เต็มที่เพื่อแมนยูนะแต่เทนฮักเนี่ย เรื่องนั้นเขาก็มีนะครับแต่ แม็กโทมิเนเขาบอกเลยนะว่า เทนฮักเนี่ยเป็นคนที่เทคนิครู้เรื่องเทคนิคเยอะมาก เป็น genius เลยก็ว่าได้ในเรื่องนี้ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งอะทำไมต้องพูดเรื่องนี้ที่แม็กโทมิเนไม่อยากย้ายไปไหนเพราะเขาชื่นชมเทนฮักเรื่องนี้นะครับ ลูกรักพ่อพ่อก็รักลูกประมาณนั้น แม็กโทมิเนเนี่ยเป็นเด็กตั้งแต่ academy นะ ตอนเนี้ย เล่นให้แมนยูอยู่กับแมนยูมา 21 ปี คือตั้งแต่ 6 ขวบอ่ะก็อยู่แมนยูแล้ว ปั้นตั้งแต่ 6 ขวบจนถึงตอน 27 นะฮะ อยู่มา 21 ปี คือผมได้ฟังเขาสัมภาษณ์เยอะนะแม็กโทมิเน่คือเขาเป็นคนที่ attitude ดี พวกมาร์เซียลหรือพวกนี้เวลาที่ไม่ได้เล่นนะน่าจะเป็นตูดเลยเพื่อนยิงเข้านะ มันก็แบบ แต่แม็กโทมิเน่เป็นคนหนึ่งที่แบบ เขาบอกแม้เขาไม่ได้เล่นเขาเจ็บปวดมากนะเขาอยากจะ impact เกมเขาอยากจะช่วยทีมได้ตลอดเวลา ทุกครั้งที่ไม่เล่นเนี่ย เขาก็ต้องบอกว่าทุกคนที่ไม่ได้เล่นเหมือนกัน แม่งก็รู้สึกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคิดถึงทีมเป็นหลัก He's a team player ไงเพราะฉะนั้น manager ชอบคนอย่างนี้ฮะ คนที่แบบว่า แบบบางคนจะแบบไม่ได้เล่นปุ๊บหาโค้ชโค้ชทำไมผมไม่ได้เล่นครับ แบบมีปัญหาทำตัวมีปัญหาแม็กโทเน่คือแบบแม่งแบบ อ่ะไม่เป็นไร พอกูได้โอกาสกูจะแสดงออกเต็มที่ เพราะฉะนั้นเวลาเห็นแม็กโทมิเน่ดิยิงไป 2 ลูกเดือนก่อน แล้วเวลาทุกครั้งยิงได้มันจะเป็น moment ที่เขาแบบนี่ไงกูพิสูจน์แล้ว นี่คือคนที่แบบว่ามีทัศนคติที่ดีของทีม นักเตะเขาจะเลือกจากอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่ก็ดูจากฟอร์มนัดที่แล้วด้วยนะ แต่คือ นักเตะทุกคนน่ะเขาต้องโชว์โค้ชให้เห็นโชว์ความสามารถของตัวเอง ตอน training อ่ะนะบางทีก็ซ้อมยิงซ้อมเล่นเป็นทีม ซ้อมแบบเขาไม่เล่นทีม สนามเล็กๆเนี่ย โค้ชก็ดูตรงนั้นแหละความคมตรงนั้นแหละบางทีเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาซ้อมแม็กโทมิเน่เขาบอกเลยนะ ทุกครั้งที่เขาซ้อมเขาต้องโชว์โค้ชให้เห็นว่าเขาแบบ แม่งผมพร้อมนะ I'm ready coach I'm here coach ถึงแบบซันโชมีปัญหากับเทนฮากเทนฮากบอกซันโชแม่ง train ไม่ดี not training well แม็กโทมิเน่บอกว่า เขาอะทุก training คือแบบกูต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ากูแม่ง แบบรักทีมสุดยอดมาก เพราะฉะนั้นตั้งแต่โซชามูรินโญ่และถึงเทนฮากเนี่ยเขาถึงเลือกแม็กโทมิเน่เป็นอะไหล่ตลอด ไม่ตัวจริงก็เป็นอะไหล่ตลอดนะฮะ ไม่ขายไปไหน เพราะมันเป็นแบบคือดีที่มีอยู่ในทีมไงแม็กโทมิเน่ก็พูดย้อนไปถึงสมัยยุคโจเซ่มูรินโญ่นะ บอกว่าโจเซ่มูรินโญ่เป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบ เรารู้อยู่แล้วว่าคือใครไม่ดีแม่งแบบไม่ให้ลงเลยอะ in not out อย่างเดียว และแม็กโทมิเน่เป็นคนหนึ่งที่มูรินโญ่เรียกว่า special boy เด็กพิเศษ ไม่ใช่เด็กเอ๋อนะฮะ เด็กพิเศษคือแบบว่าอยู่ในทีมมูรินโญ่เล่นบ่อยมากด้วย มูรินโญ่ชอบแม็กโทมิเน่มาก มูรินโญ่เรียกตัวเองว่า the special one เรียกแม็กโทมิเน่ว่า special boy เอ้ย แม็กโทมิเน่เขาบอกเองนะว่าทำไมแม็กมูรินโญ่เขาเรียกแม็กโทมิเน่ว่า special boy เด็กพิเศษ เพราะว่าแม็กโทมิเน่เนี่ย ตอนซ้อมอ่ะให้ 110%ตลอด ก็ตั้งใจซ้อมเต็มที่นะฮะ เวลาเล่นจริงก็เต็มที่ตั้งใจตลอด แม้ผมรู้สึกเขาก็ยังไม่ดีไม่พอไม่ดีเท่าคาซิเมโร่หรือไมนูตอนเนี้ย แต่เขาเป็นเด็กที่แบบซ้อมตลอดเด็กแมนยูมีใจเป็นแมนยูมาก มูรินโญ่เรียกเขาเป็น special boy อ่ะเพื่อให้ทุกคนเห็นนะว่าแบบเจ้าเด็กคนเนี้ย เฮ้ย teammate ไอ้มักเซียลแรดฟอร์ดมึงดูเพื่อนมึงดิ เนี่ยเขาซ้อมเนี่ยเขายังตั้งใจซ้อมแค่ไหนตั้งใจเล่นแค่ไหนเป็นตัวสำรองแม่งก็ไม่เคยบ่นเหมือนเรียกเพื่อให้ทุกคนเป็นตัวอย่างของทุกๆคนน่ะมูรินโญ่เขามีจุดประสงค์ประมาณมูรินโญ่เป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสแม็กโทมิเน่ขึ้นมาติดชุดใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแม็กโทมิเน่รู้สึกเหมือนแบบเขาเป็นพ่อคนหนึ่งเลย มูรินโญ่เป็นคนที่บอกแม็กโทมิเน่เสมอนะว่าเฮ้ยมึงมีอะไรมึงเข้ามาหาห้องได้ตลอด มีปัญหาเรื่องอะไร อยากจะเล่นให้สกอตแลนด์มีปัญหาอะไรกับทีมชาติเนี่ยเดินเข้ามาคุยได้ในห้องตลอดนะครับ แล้ววันที่แม็กโทมิเน่รู้นะว่ามูรินโญ่โดนปลดโดนไล่ออกเนี่ย เขาเดินอยู่นะจ่อยมากมูรินโญ่เรียกเขาไปคุยในห้องนะสกอตแม็คโทมิเน่ก็คือเศร้ามากจ่อยมากก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยมูรินโญ่คุณแบบคุณคือที่สุดที่ทำให้ผมมีโอกาสถึงวันนี้นะคุณอยากได้ตั๋วดูสกอตแลนด์บอกได้เลยนะมูรินโญ่บอกว่าโอเคเฮ้ยมีอะไรเราแชทกันอยู่หลังจากที่ไม่ได้เป็นผู้จัดการกับ ผู้เล่นกันแล้วเนี่ยเขายังมีความสัมพันธ์กันอยู่นะ และแม็กโทมิเน่ก็บอกว่ามูรินโญ่อ่ะผมชอบมูรินโญ่นะกี่ปีที่ผ่านไปอ่ะมูรินโญ่ไปคุมทีมอะไรเยอะแยะมากมายหลังจากนั้นนะ แม็กโทมิเน่บอกบางเกมที่เขาเล่นให้สกอตแลนด์เขาเล่นได้ดีเนี่ยมูรินโญ่ยังเท็กซ์มาหานะแบบเอ้ย good job เห็นป่ะคือ ดีอ่ะมันเป็น nice มาก nice gesture มากนะฮะที่มูรินโญ่ยังแบบ ใครที่เคยเล่นให้เขามา คือเขาก็ยังดูแลรู้สึกผูกพันไม่ใช่แค่นักเตะหรือโค้ชนะครับมูรินโญ่จริงๆนั้นมีสัมพันธ์ดีกับนักเตะเยอะมากนักเตะที่เคยเล่นให้มูรินโญ่ก็จะรักเขาส่วนใหญ่ และอันนี้สำหรับใครที่หนูๆหรือน้องๆคนไหนที่เล่นฟุตบอลอยู่นะ มูรินโญ่โค้ชที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกนะบอกแม็กโทมิเน่อะไรรู้ป่ะสิ่งที่ทำให้แม็กโทมิเน่มีวันนี้ได้อะ คืออะไรรู้ไหมฮะ มันคือพลังของความเชื่อฮะ power of self belief ความพลังของการที่เชื่อมั่นในตัวเอง นะครับนี่คือผมไม่ได้บอกจากผมเองไงคือโค้ชที่เก่งที่สุดคนหนึ่งบอกนักเตะคนหนึ่งที่แบบขาดความมั่นใจจะเล่นชุดใหญ่ให้แมนยูอ่ะมึงต้องเชื่อในตัวเองมึงมีพลังของความเชื่อในตัวเองอ่ะ นี่แหละฮะทำให้แม็กโทมิเน่เนี่ยสกูบี้ดูของเราเนี่ย แม้จะเป็นคนไม่ชอบเยอะนะแต่โค้ชทุกคนชอบทุกคนรักทุกคนดูแลเหมือนลูก เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นคุณคุณจะเลือกใคร นะ ถ้าคุณเป็นโค้ชแมนยูเนี่ยหรือโค้ชทีมอะไรก็ได้เนี่ย นักเตะที่แบบ ความสามารถหรือพรสวรรค์ไม่ได้สุดยอดมากแต่ตั้งใจชิบหายเลย นะกับนักเตะที่โคตรพรสวรรค์เลยแต่แม่งไม่พยายามอ่ะ แม่งแบบโอเคอ่ะเทียบสำหรับผมก็พ็อกบ้าซานโชอย่างเงี้ยนักเตะที่โคตรพรสวรรค์เลยแต่แม่งก็แบบ ไม่ขอโทษไม่มาซ้อมไม่ตรงเวลามีปัญหาโค้ชกับนักเตะแบบมักโทมิเน่ที่คนแม่งไม่เห็นเก่งเลยว่ะแต่เนี่ยทำไมโค้ชรักนี่แหละครับเล็กๆน้อยๆนะฮะเกี่ยวกับแมนยู subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วย